ก็พรุ่งนี้ไม่มีอย่างอื่นนะครับ จบเกม เก้าสิบ นาทีวันพรุ่งนี้เนี่ยบุรีรัมย์ต้องมี สิบ แต้มในรอบแบ่งกลุ่ม เกมวันพรุ่งนี้สำหรับผมถือว่าสำคัญมาก เพราะมันเป็นศักดิ์ศรีของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและศักดิ์ศรีของสโมสรจากประเทศไทย แค่เพียงเราจบด้วย สิบ แต้มไม่ต้องสนใจอย่างอื่นนะครับ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด แต่อย่างน้อยที่สุดก็จะประกาศให้คนทั้งเอเชียได้เห็นว่าในรอบแบ่งกลุ่ม ทีมจากประเทศไทยก็สามารถเก็บได้ สิบ แต้มเท่ากับเกาหลี เท่ากับญี่ปุ่นนะครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้ เล่นเพื่อคำว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไทยแลนด์ครับ ไม่ได้เล่นด้วยคำว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเท่านั้น เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เต็มที่ทุกอย่างตลอด เก้าสิบ นาทีครับ
จะเปิดเกมรุกตั้งแต่นาทีแรกเลยมั้ย
ก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเล่นตามแท็กติกและตามสไตล์ที่เราซ้อมมาเราเล่นมานะครับ คือปกติเราไม่เคยรับใครอยู่แล้วนะครับ ทั้งในแชมเปี้ยนลีกหรือในไทยลีก ในวันพรุ่งนี้ก็เล่นตามแท็กติกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเล่นด้วยความมุ่งมั่น และผมคิดว่าเป็นเกมที่เราจะทุ่มเทและมุ่งมั่นมากกว่าทุกเกมที่ผ่านมาในแชมเปี้ยนลีก เพราะว่าเรารู้ดีว่าการจบ สิบ แต้มในวันพรุ่งนี้นี่เป็นอะไรที่มีความหมายและสำคัญต่อวงการฟุตบอลของประเทศไทยในเอเชีย
กวางโจวขู่ว่าจะฉุดเราร่วงไปด้วยตรงนี้
พูดได้ทำไม่ได้หรอกครับนะครับ พูดได้แต่ทำไม่ได้ครับนะครับ พรุ่งนี้กวางโจวก็จะได้เห็นว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันที่เล่นอยู่ใน iMobile Stadium พร้อมกับผู้เล่นคนที่ สิบสอง คือแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่ ดุดันขนาดไหนแล้วก็แข็งแรงขนาดไหน พรุ่งนี้เขาจะได้เห็นครับ
สถานการณ์คล้ายๆกับตอนปี สองพันสิบสาม ที่
คือไม่คิดถึงอดีตเลยนะครับเดินไปข้างหน้านะครับความแตกต่างมีมากมายแน่นอนครับเพราะพรุ่งนี้เป้าหมายเราคือสิบแต้ม นะครับ สถานการณ์ในปี สองพันสิบสาม นั่นคือเป้าหมายก็คือจบ ก็เจ็ดแต้มนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เจ็ดแต้มอยู่แล้วต้องเดินไปให้ถึงสิบแต้ม นะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นสถิติในการเก็บคะแนนในรอบแบ่งกลุ่มของสโมสรเหมือนกันนะครับแล้วมันจะมีผลต่อแรงกิ้งและการประเมิน ลีกจากประเทศไทยในเวที เอ เอฟ ซี Champions League ด้วย เรารู้ดีว่าเราแบก ภาระ ของการเป็นตัวแทนจากประเทศไทยทั้งผลการประเมินและผลการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ ก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยทุกคนและแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนครับ